สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝากค่ะ เมนูกาแฟส้ม เห็นมีผู้ชมทางช่องขอให้ทำให้ดูนะคะ อันนี้พี่เจจะหาวัตถุดิบที่หาง่ายมากเลยนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่นก็มี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหาง่ายวิธีทำก็แสนง่ายค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ มีแค่ 2 อย่างเอง 1 เนสกาแฟอเมริกาโน่ครึ่งซอง เราใช้น้ำเปล่าละลายกาแฟนะคะ 90 ml แล้วก็น้ำส้มทิปโก้ 150 ml ค่ะ เรามาทำส่วนของกาแฟกันก่อนค่ะ นำน้ำเปล่ามาเลย 90 ml เทลงไปในแก้วเลยค่ะ เราไม่ต้องใช้น้ำร้อนเพราะว่าตัวผงกาแฟเนสกาแฟอเมริกาโน่นี้ละลายได้ในน้ำเย็นค่ะ นำเนสกาแฟอเมริกาโน่มาค่ะ เราจะใช้แค่ครึ่งซองเท่านั้นนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ครึ่งซอง ตัวนี้จะสะดวกดีถึงเราจะไม่มีกระติกน้ำร้อนหรือไมโครเวฟ เราก็สามารถชงกาแฟได้ค่ะ หลังจากนั้นใช้ช้อนคนจนผงกาแฟละลายในน้ำหมดค่ะ แล้วเราก็พักน้ำกาแฟที่เราละลายไว้ จากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำส้มกันค่ะ เราก็จะเทน้ำส้มทิปโก้นะคะ ปริมาตร 150 ml นำแก้วที่จะเสิร์ฟมาค่ะ แก้วในคลิปขนาด 22 ออนซ์นะคะ เทน้ำส้มลงไปในแก้วเลย ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ หลังจากนั้นจะเหลือพื้นที่ด้านบนอยู่เล็กน้อยนะคะ ให้เราเทกาแฟที่เราชงเอาไว้แล้วเอาไว้ที่ด้านบนค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย สำหรับส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อยากให้ทำเมนูไหนคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ